อันนี้สานอีหยังก่อนนี่
สานกระต่า กระต่าใส่กฐินเพิ่น
อ๋อ สานกระต่าใส่กฐินให้เพิ่น
เออ คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งบ่ อ๋อ
นี่ดากตัวหนึ่ง
เบิ่งขนาดก้นมันนี่ก็ยังใหญ่เนาะ
เออ ก้นใหญ่ ตัวนั้นก้นน้อย
ก้นมันนี่จักอีหยังนี่ ลาย
อันนี้แหละ ไอ้
ลายสอง
หน่วยละปิบ กะว่าหน่วยละปิบกว่าพุ้นแหละ
เขาเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
ได้ครึ่งหน่วยล่ะ
โอ้ นี่ได้ครึ่งหน่วยแล้ว ได้อัน
เดี๋ยวบัดนี้ก็ขอบปากก็เสียบห่วงทนตัว
ก้นมาเพิ่นสาน โอ้ย สานสาทีดี ไม้ไผ่ก็ติ้ว ติ้ว มีแต่อันนี้อย่างดีเลยนี่ โอ้ นี่ เพิ่นเฮ็ดขึ้นพร้อมกันเทื่อละสองหน่วย
เพิ่นบ่สานเป็นคู่ ย่านมันบ่เข้ากัน
นี่ก็ อ๋อ แม่น มีวิชาอันนั้นเนาะ มันต้องสานเทียบใส่กันไปนำ มันจั่งสิเสมอกัน
เทียบใส่กัน ฝาหน่วยหนึ่ง สานหน่วยหนึ่ง
แม่น
เอาไปสานหน่วยไผหน่วยมัน แล้วมันก็กระต่าหิ้ว ย่านมันบ่เข้ากัน มันบ่ได้สุก
เสื้อสีได้แต่ละหน่วย
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย อันนี้สานตัวนี้เอาไปเขาใส่กฐินแม่นบ่เนี่ย
เออ บุญกฐินเดือนวันที่ 2 พฤศจิกา
ของ โอ้ย ของอันแม่ใหญ่อิดนี่นะ
เออ
แม่ใหญ่อิดเราเขียนป้ายไว้ว่ามื้อวันที่เท่าใด 4 5 บ่
วันที่ 4 ที่ 5 บ่
เออ
แต่เพิ่นหาว่าวันที่ 2
เพิ่นก็ย้านบ่ทันติ <laughs> เพิ่นบอกไว้ก่อน
บ่ในอันนี้เพิ่นน่ะแหม
โอ้
วันอาทิตย์ที่ 2 เพิ่นว่า
โอ้ คือสิได้บุญกุศลหลายเด้ สานใส่กับมือจังซี่ กฐินงวดนี้ว่ากฐินใหญ่เลยเด้นี่ เพิ่นสิเฮ็ดเมรุใหม่บ่
ว่าสิจัดสร้างเมรุใหม่
เออ ว่าสิเฮ็ดเมรุใหม่ บ่แม่นสิหลายล้านอยู่บ่
ก็สิหลายตัว
เพิ่นเฮ็ดได้อยู่ดอก เพิ่น
เพิ่นมีลูกเขยรวย เออ ลูกเขยฝรั่ง
อ๋อ เพิ่นมีหน้ามีตา มีเงินมีทองอยู่ โอ้ อันผู้เฮ็ดนี่ก็สิได้รับอานิสงส์นำหลายเติบอยู่เด้นี่เนาะ
เฮ็ดขายได้
<laughs> โอ้ ก็ธรรมดาล่ะเนาะ เฮ็ดจนปานนี้ เมื่อยจนปานนี้ เออ ก็สิได้ทั้งบุญทั้งเงินแหละ
เขามาสั่งก็คือให้เขาได้บุญนั่นนะ
เออ
คือเขาขายจีวรขายบาตรให้นั่นแหละ แบบเดียวกัน
แม่นล่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ด เฮาก็พู้นเลย มันบ่แม่นว่าของสิธรรมดาหยัง
แต่ว่าเฮาสิขายถูกหรือขายแพงมันก็เรื่องของเฮา
เนาะ บางเทื่อก็ซอยนำ เฮ็ดบุญไปนำ
เออ
หาเพิ่นบ่แน่ดอก เพิ่นร่ำเพิ่นรวย เพิ่นมีจิตอยากอันนี้ เพิ่นแฮ่งสิให้หลายกว่าบอกเพิ่นพู้นแหละ <laughs> เดี๋ยวสัก เพิ่นกำลังสิ <coughs> ม้วนปาก ม้วนปากกระต่าเนาะ
มันบ่ขอบ
เบิ่งวิธีการเพิ่น ก็สิพับกันมาเรื่อย
ไปเรื่อยๆแล้ว ไปจนได้ขอบได้รอบพุ้นติ เกือบรอบแล้วนี่
บ่ ยามนี้ก็จั่งค่อย
บัดนี้ก็เสียบตีนเสียบฮวง
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ
ตัวนี้แล้ว 70 เปอร์เซ็นต์ บ่ทันถึง 80
บัดนี้ใส่ขอบแล้วเนาะ
ใส่ขอบ
ใส่ขอบแล้ว
ม้วนปาก ม้วนปาก
ม้วนปาก ม้วน คู่หนึ่ง
อยู่เสียบตีน เสียบฮวง
แล้วแต่บัดทีนี้เพิ่นก็สิเสียบตีน เสียบฮวง
ก็แล้ว
กำลังเฮ็ดตีนเฮ็ดฮวงอยู่ โอ้ งามงาม
ฮวงบ่ทันแห้ง
ใส่บุญกฐินนี่ เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ งามงามเลยนี่ นะ มาเป็นเคียนใส่เสริมดามอย่างดี งามงามงาม โอ้ คุณนะ มันก้น เสร็จแล้ว พร้อมไปกฐิน โอเคครับผม พี่น้อง